เด็กๆครับ น้องนา
เข้าร่วมการแข่งขัน
ออน
สมัครลงการเมือง มาไหม
จะไปทำไมก่อนไปที่เป้าหมายเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของนี่ก่อนต้นหอมไปทำ
อ่า
วี ที อาร์ พวกเขามา
อ๋อเหรอ
คือรู้ว่าเก่งมากเรื่องของ volleyball นะเราก็อยากจะรู้ว่า
ครับ
ถ้าเกิดไปเล่นกีฬาอย่างอื่นน่ะจะได้เรื่องไหมไอ้ตบตบเก่งๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ครับ อันนี้คือเรายอมอยู่แล้ว
เรายอมเพราะว่าเราไม่เคยฝึกแต่ถ้ากีฬาอย่างอื่นเราก็สู้ตายโดยเฉพาะเรื่องของโบว์ลิ่ง
อ่า ครับ อืม
เราเก่งมากมีต้นหอมแจ็คใหญ่แจ็คเล็ก
พวกเรานี่ทีมชาตินะครับ
ชาติไหนคะ
ชาติ
ด้านหน้า
บ๊ะบ๊ะ นะครับ
เดี๋ยวเราไปดูลีลาของพวกเราสามคนเรียกว่าสอนน้องดีกว่าในเรื่องของกีฬาโบว์ลิ่งอ่ะไปดู
อ่า
คุณผู้ชมคะแล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ เอส เอฟ Site Bowl ชั้นเจ็ดมองามวงวาน
ถูกต้องนะครับ
อยู่กับน้องๆเหมือนเดิม
อ่านะครับ
ครับผม
เรามาอยู่ที่นี่แน่นอนนะว่าด้านในเนี่ยเป็นสนามมวย
ครับ สนามโยนโบลิ่งเขาเรียกโยนโบลิ่ง
จะชวนน้องมาต่อยมวยกับเราเออ
โยนโบลิ่งครับผมครับผมเป็นไงผมสูสีกันนะ
ฮะ คือต้องบอกว่าความสูงนะ
สูสีไหม
ใช่เลยนะ
จริงๆเมื่อก่อนผมไม่ได้ตัวเท่านี้นะเมื่อก่อนผมตัวสูงกว่านี้ตัว
อ่า ครับ
แล้วไปทำอะไรมาไปทำอะไรมา
สูงกว่าน้องเขาเยอะผมไปตัดขาออกข้างหนึ่งแล้วก็อีกข้างหนึ่งจนทุกวันนี้มันโหลดลงมาแค่นี้
อ๋อเหมือนรถไง
ใช่
เหมือนออกรถมาแล้วมาโหลดไง
ไปทำโหลด
ช่วงล่างไง
เออ เออ
ยืนกับน้องเขารู้สึกเหมือนตัวเองเป็นถังขยะไงก็ไม่รู้อะ
แกไม่น่าเรียกเขาว่าน้องนะ
เหรอเออ
น่าจะเป็นน้องเขานั่นน่ะ
เอ้ยน้องผมน้องผมน้องผม
มีอะไรจะคุยกับน้องเขาเปล่า
น้องผมน้องผม
เวลาคุยไม่ไม่ตัวตัวไง
อ่าอ่า
ตัวน่าจะเป็นน้องเออสวัสดี
ผมนั่งอย่างนี้ดีกว่าดูแล้วสบายใจกว่า
ต้องถามว่าวันนี้เด็กๆพร้อมที่จะปะทะฝีมือกับเราหรือเปล่าเพราะว่าเก่งเฉพาะแต่ volleyball ไง
ขอโทษ
คือบอกว่านี่คือนัก volleyball ทีมชาติแต่ประธานโทษพวกเรานี่ดีกรีนะครับ
ครับ
เลขดีกรี
สี่สิบ สี่สิบ
อ่า
เมาไม่ดีกรีพวกเราเนี่ยเป็นนักโยนโบว์ลิ่งทีมชาติจริงๆเราไม่เคยบอกใครนะ
คือ ถ้าเราไม่เป็นพิธีกรเราจะเป็นนักโยนโบว์ลิ่งทีมชาติ
ถูก
ถามก่อนเลยว่าไหวหรือเปล่าถ้าไม่ไหวยังไงถอนตัวก็ได้กลัวอายนะ
อ่าอ่า
เออไม่ไหวออกเลย
ไม่ไหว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 
ไม่ไม่ใช่เราเก่งเราเก่ง
อันนี้
พร้อมไหมคะพร้อมค่ะ
โอ้ พร้อมไหมครับพร้อมแล้วลุย
ไป
Boom, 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 gotta get that. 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 Boom, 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 that boom, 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 that boom, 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 boom. Yo, I got that hit to beat the block. You can get that bass on below. I got that rock and roll, that future flow. That
เราก็มาอธิบายกติกากันก่อน
กติเป็ด
กตินก
กติห่าน
กติกาถุย เอาสักทีเถอะ
อ่าเชิญเชิญ
กติกาการร่วมสนุกเนื่องจากว่าเราก็ไม่สามารถโยน strike หรือเก็บ spare อะไรได้ทั้งนั้นจะมาแข่งกันเรื่องแต้มเติม
เฮ้ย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 อย่าดูถูกตัวเอง
นั่นมันหอมคนเดียว
นั่นมันหอมคนเดียวคืออย่ามาอย่ามาใช้พวกพี่สองคนไปรวมด้วยไม่เอาอย่าอย่า
ถูกต้องถูกต้อง
ไม่ได้เหรอ
ขอร้อง
เรากติกาในแบบฉบับของ Heart of Goals ก็คือว่าโยนยังไงก็ได้จะเก็บ strike spare ยังไงก็ได้แต่ว่าแต้มผลคะแนนที่ออกมาเนี่ยเราจะเอามาบวกกันเพื่อให้ได้เลขตัวเดียวแต่ว่าเราไม่แข่งกันเองเพราะว่าเราถ้าเกิดว่าเราสามคนแข่งกับน้องเป็นการลุม
โอ้
เดี๋ยวหัวกันเดี๋ยวหัวกัน
ใช่ใช่
เพราะเราเก่ง
ไม่ยุติธรรม
ใช่ฝีมือระดับเราอ่ะเราเป็นว่าโปร เจอกับพวกมือสมัครเล่นให้
มือสมัครเล่น
เออ
เขาเลือกเราให้เขาเลือกเรา
ครับผม
อยากเลือกใครเชิญฮะ
อยากเลือกใคร
อ่
อยากเลือก
เชิญ
า
ใครมาร่วมทีมด้วยนี่นะโอเคนี่
อ่า
เห็นแววไงเห็นแววไง
น้องนาน้องนาน้องน
นั่นไงกูว่าแล้ว
เอาเฮ้ย
ว่าแล้ว
น้องนาเลือกแจ็คใหญ่ฉันพูดไม่จบ
อ่า
ไม่ไม่มีใครให้เลือกอ่ะส่วนน้องหนองอยู่กับอีเตี้ยนี่
มันจะดูทำร้ายน้องเข้าไปหรือเปล่า
พี่เขาจะสู้หนูได้เหรอ
เออมันจะดูทำร้ายน้องเขาหรือเปล่าเนี่ย
ทีมเดียวกันทีมเดียวกัน
อ๋อทีมเดียวกันใช่ไหม
แต่เป็นภาระเขา
เอาเหรอ
เห็นเห็นท่ามันโยนยัง สุดยอด
อันนั้นน่ะแกล้งคนโหดจริงๆ
โอเค
ปั๊บ
คนอะไรมันจะล้างโซ่ได้ทุก
เออ
อ่ะถ้าพร้อมแล้วอันนี้เป็นทีมที่หนึ่ง
ครับผม
สองทีมที่สามนะคะเดี๋ยวเราไป ลุยกันเลย
ลุย
너에게 자꾸 돌아가 왜 그런지 몰라 왜 그런지 몰라 Get it, get it, get it, get it. 너의 말에 또 속아 왜 그런지 몰라 왜 그런지 몰라 어쩜 이렇게도 바보 같니 내가 내가 왜 이렇게 된 거니 난 분명히 결심을 했는데 하고 또 있는데 왜 너에게 자꾸 돌아오는지 내가 미쳤나봐 자존심도 없는지 너에게 돌아와 쳇바퀴 돌듯이 절대 안 볼 거다 하면서 다시 또 이러고 있어. Oh no. Get it, get it, get it, get it. 너에게 자꾸 돌아가 왜 그런지 몰라 왜 그런지 몰라 Get it, get it, get it.
ต้องบอกว่าวันนี้นี่สุดยอดจริงๆนะครับแล้วผมก็นับถือในฝีมือของพี่แจ็คใหญ่มากนะครับแล้วก็มีช็อตที่ต้องบอกว่าสำคัญต่อวันนี้มากๆเลยนะครับ
มันสำคัญตรงไหน
อะไรนะฮะ
สำคัญตรงไหน
สำคัญตรงเสื้อพี่ขาดไปแล้วครับพี่
มาสรุปคะแนนนะคะตอนนี้บวกกันเสร็จสับเรียบร้อยแล้ว
ครับ
แล้วก็ได้ผลคะแนนออกมาแล้วต้องถามน้องๆวันนี้ไปโยนโบลิ่งเป็นยังไงบ้างเคยโยนมาก่อนนะคะ
เคยค่ะ <laughs> ก็เวลาว่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ชอบมาโยนเหมือนกันค่ะ
อ่าแล้วน้องวันนี้เป็นยังไงบ้าง
วันนี้ได้เทคนิคใหม่ๆเยอะแยะเลยค่ะเกี่ยวกับการโยนโบลิ่ง
พูดจาดีผมสอนกับมือผมป๊าบป๊าบป๊าบอย่างนี้เลย
พี่ มันเป็นเทคนิคที่ดีหรือเทคนิคที่เลวคะ
ขั้นสูงค่ะขั้นเทพขึ้นไปชั้นหนึ่ง
อ๋อ น้องดีจาดี น้องการเป็นไงบ้าง
ก็สนุกดีค่ะได้เทคนิคเหมือนกันค่ะจับเขาจับอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เทคนิคใหม่ค่ะเทคนิคใหม่
นี่คือเทคนิคใหม่ในการจับ โดยปกติเนี่ยเขาจับยังไงฮะ
เขาจับนี้
อย่างนี้
ไม่ดี
เอาเร็วไม่ดีเร็วไม่ดี
จับใหม่อย่างนี้จับอย่างนี้
ไม่ใช่ไปทุกรอบเลยไม่ใช่ถามพี่ตากล้องได้เลย ตอนแรกจับอย่างนี้
อ่า
แล้วพอจะโยนเฮ้ยมาจะเห็นมือนิ้วใส่ผิดเฮ้ยมาจับอย่างนี้
เฮ้ยโยนอย่างนี้ทุกตาเลยถ้าไม่ทักตาก็ยังโยนอย่างนี้อยู่ใช่ไหม
จริง
โยนอย่างนี้เหรอลูกอ่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
ถึงว่าสไตล์ทุกตาเทคนิคใหม่
ถามพี่ตากล้องเลยวันนั้นน่ะจับผิดรู้ว่าจับผิด
เออ
แล้วพอไปดูมือเอาก็เลยเปลี่ยนนิ้ว
อย่าไปยอมแล้วว่าจับผิดบอกว่าเป็นเทคนิคใหม่เป็นการจับแบบใหม่
เป็นเทคนิคของคนแต่ละคน
เออไม่เหมือนกันนะครับ ก็วันนั้นก็สนุกสนานกันไป
สนุกสนานกันไป ก็มีทีมที่แพ้ด้วย
ครับ
เล่นอะไรก็แพ้เบื่อเบื่อน่าสงสารน้องเวลาที่ไปจับคู่อยู่ด้วย
อุตส่าห์วิ่งเข้ามาก่อนเลยนะ พุ่งเข้ามาหาเลยนะ
คือ body เขาดูเหมือนนักกีฬาเก่งไอ้นี่มันเป็นอะไรที่ไหนเล่า
ใช่ นอกจากกีฬาวอลเลย์บอลแล้วเนี่ยสนใจดูกีฬาอย่างอื่นบ้างไหมอย่างเช่นฟุตบอลฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีดูไหมคะ
ก็มีบ้าง
อ่ามีทีมที่เชียร์มาเชียร์ทีมอะไร ยายเชียร์ทีมอะไรยาย
ลิเวอร์พูลค่ะ
ยายนายายนายายนาเชียร์ทีมอะไรยายนา
ลิเวอร์พูลค่ะ
ลิเวอร์พูล
ดีใจมากที่ในรายการผู้หญิงแก่
นี่ไปว่าเขา
ก็เขาเรียกยาย
เป็นฉายา
แถวบ้านยังเรียกฉันแค่น้าเอง
ยายนานี่ชอบลิเวอร์พูลนะครับมีนักเตะในดวงใจไหม
มีค่ะมี
ใครครับ
ชอบเจอราร์ด
ชอบเจอหลาด
น้องอ่ะน้องอ่ะ
เราก็ชอบลิเวอร์พูลเหมือนกัน
ลิเวอร์พูลเหมือนกันนักเตะในดวงใจคือ
เจอหลาดเหมือนกันก็ตบแย่งกันอีกก็ดิ
ต้องแย่งกัน
เจอหลาดหล่อไงใช่ไหมอ่าออนล่ะคะมีทีมที่เชียร์ไหม
เชียร์ทุกทีมค่ะ
เชียร์ทุกทีมเลย
ที่ชนะนะคะ ถ้าแพ้ไม่เชียร์
อ๋อเป็นแฟนเชลซี
ครับ
หรือ
อ้าวแล้วก็เริ่มมีไฮไลท์ฟุตบอลมาให้ชมกันเนี่ย
นี่เจอราร์ดไง
มี เอส เอ็ม เอส ถามว่าอยากถามน้องว่าอายุเท่าไหร่คะ
ถามคุณน้อง
นี่นี่เอาเอาตรงนี้ก่อนทางนี้ก่อนน้องออนอายุเท่าไหร่
บอกได้ไหมออนอายุเท่าไหร่
ให้ทายค่ะ
ให้ทายใช่ไหมคะ
อย่าเยอะนะ
อ่อนๆนี้สักสิบสองแล้วกัน
สมองเหรอครับพี่
สมองเขานะสมองพี่เขานะ
ทายออกมาได้สิบสอง
สิบสอง
เอาเด็กไว้ก่อน
ผมทายยี่สิบห้า
ยี่สิบสอง
ไม่มีใครถูกเลยอ่ะ
พี่ป๋องอ่ะ
น่าจะมาสักยี่สิบสี่อ่ะ
ครึ่งเลยยี่สิบสองยี่สิบสี่หนูยี่สิบสามค่ะ
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามก็ใกล้เคียงอ่ะน้องน้อง
น้องยี่สิบหกค่ะ
ยี่สิบหก
ยี่สิบหก
ยาย
สามหก ยายเท่าไหร่เพื่อนเรียกยายยี่สิบแปดอ๋อยี่สิบแปดเป็นยายแล้ว
นี่ถามนิดนึงว่าแต่ละคนเล่นอยู่สโมสรไหนกันบ้างครับทั้งหน่องทั้งยายทั้งออน
ที่ไทยเหรอ
ที่ไทยเหรอ
อ่าที่ไทยอ่ะ
สโมสรเดียวกันหมดเลยค่ะ
ค่ะ
คือสโมสร
รัตนบัณฑิต
รัตนบัณฑิต
ค่ะ
เก่งเนาะ
และแล้วแล้วสโมสรที่อื่นนะที่ไม่ใช่ที่ไทยอ่ะ
น้องเล่นอยู่ที่ตุรกีค่ะ
ค่ะ
อืม
เล่นทีมอะไรคะ
ทีมคอนย่าค่ะ
อ๋อคอนย่า
รู้จักเหรอ
รู้จัก มันจะอ๋อทำไม
จะฮือฮาทำไมอ๋อนี่เล่นคอนย่าอยู่ตุร